สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารพิเศษนะครับผม อาหารพิเศษ มีผู้ใหญ่ใจดีครับ ให้ทุนมาทำกับข้าวอาหารพิเศษกัน ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวเหนียวนะครับ อันดับแรก และอย่างอื่นเดี๋ยวคอยดูกันต่อไปนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มมาทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วนะครับ ทำกับข้าวอาหารมื้อใหญ่นะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีให้มานะครับ อยู่เมืองนอกครับผม ญาติผมเอง นี่ครับ
บอกเลยป้าให้มา
สิ่งที่เตรียมไว้ก็คือ มะละกอครับผมสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เครื่องปรุงผักสดอะไรมีหมดนะครับ นี่ครับผม เครื่องดื่มครับ เดี๋ยวเราก็ไปซื้อผลไม้กับ น้ำแข็งอีกนะครับ กันนะครับผมนี่ครับ ผู้ใหญ่ใจดีญาติผมครับ อาสุกครับผม แกอยู่ญี่ปุ่นครับผม ให้ทุนมานิดหน่อยก็ ทำกินเรื่อยๆครับ แกบอกให้มาเยอะ แต่บอกว่าทำกินเรื่อยๆนะครับ นี่ครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ เดี๋ยวก็มาแล้วครับผม เดี๋ยวก็เสร็จครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับไก่มาแล้วครับผม เดี๋ยวเตรียมตัว หั่นหน่อยๆ แล้วเตรียมตัวทอดนะครับผมแต่ต้องหมักเครื่องก่อนครับ เดี๋ยวไปซื้อรสดีก่อน นี่ครับ กำลังหมักไก่ครับ น้องเขากำลังหมักไก่นะครับผมนี่ครับผม นี่ครับ
รสดี
นี่ครับพ่อครัวนะครับ นี่ครับผม
เรียบร้อย
รสดีเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็รอทอดนะครับ รอลงกระทะนะครับผม โอเคครับผม รอไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเจอกันอีกนี่ครับ ไก่ทอดนะครับผมนี่กำลังทอดนะครับโอ้โห นี่ครับพ่อครัวมือหนึ่งของเรานะครับผม นี่ครับ ดำเนินการทอดนะครับ นี่ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรากันดูไปเรื่อยๆนะครับ ครับกับข้าวมื้อนี้ครับผม น้องสาวตานะครับผม ให้งบมาทำกับข้าวกินกันนะครับผมนี่ครับ ทยอยมาครับพ่อครัวกำลังทยอยมานะครับทีมงานนะครับผม
เปลี่ยนกลับไปเปลี่ยนกลับมานี่แหละ
ก็มีหลายๆอย่างนะครับใครสนใจ มีใจก็ตามมานะครับผม โอเคครับผมพวกเราดำเนินการต่อกันนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
มามามากู
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดครับ ขอบคุณครับสำหรับอาหารมื้อนี้และก็มื้อต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
ไม่ไปไหนแหละนั่งตรงนี้เลยทอง